ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับช่องchatmongกับเกม Ace เอ้ยมีคนบอกว่าพี่ครับมันไม่ได้พูดว่าเอสมันพูดว่า Ace Racer เอางี้แล้วกันผมขออ่านว่า Ace Racer ละกันนะครับสำหรับเกมนี้ วันนี้เราจะไม่ได้มาดู gtr เพราะว่าอิดได้ gtr แล้วอิดไม่อยากได้ gtr แล้วเราจะมาพูดถึงเรื่องไนโตรนะครับก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องไนโตรหรือถังไนโตรนะครับผมขอให้เครดิตน้องคนนี้ก่อนน้องแกชื่อว่า Omelette สิบห้า ขึ้นชื่อช่องให้เลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แฟนเพจอะไรขึ้นให้หมดเลยแล้วกันนะครับ น้องแกได้ทำโพสต์ลงกลุ่ม
Okay.
Ace Racer Thailand นะผมก็เลยได้ทักไปขออนุญาตน้องแกเพื่อเอาข้อมูลมาทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้ดูกันย้ำก่อนว่าผมขออนุญาตน้องแกแล้วนะที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดที่น้องแกพิมพ์เอามาใช้ในคลิปนี้โอเคปะ ผู้เล่นใหม่หรืออาจจะเป็นผู้เล่นเก่าก็ยังสงสัยว่าทำไมไนโตรแม่งมีถึงหกถังและแต่ละถังมันต่างกันยังไงมันใช้ยังไงเหมาะกับรถคันไหนเหมาะกับด่านไหนอันไหนแรงสุดอันไหนแบบกากสุดอันไหนยาวสุดอันไหนสั้นสุด อย่างแรกเลยนะครับขออธิบายก่อนว่าไนโตรทั้งหกชนิดนี้ไม่มีอันไหนแรงกว่ากันทุกชนิดแรงเท่ากันหมดสิ่งที่ไนโตรของแต่ละถังแตกต่างกันก็คือระยะเวลาการใช้งานพูดง่ายๆก็คือความยาวความสั้นของไนโตรแล้วก็ปริมาณเกจในการเก็บชาร์จไนโตรนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าไนโตรเนี่ยมันต้องใช้งานให้เหมาะกับด่านนั้นๆนะครับหรืออาจจะใช้ตามความถนัดของตัวเองก็ได้อย่างเช่นผมชอบใช้เนี่ย หนึ่ง เอ็กซ์ หก เพราะว่ามันสามารถทำให้เราได้ชาร์จ ultimate หรือ ulti ได้โคตรเร็วเลยนะครับและนี่คือไนโตรทั้งหกชนิดนะครับเลขด้านหน้าคือถังไนโตรนะอย่างเช่นอันแรก สอง เอ็กซ์ สอง ก็คือมีไนโตรสองถังแล้วก็เลขด้านหลังถ้าผมจำไม่ผิดนะครับค่า แอล บี คือค่าปอนด์นะ สอง แอล บี ก็คือสองปอนด์เวลาที่เรากดใช้ไนโตรก็จะสั้นนะครับแต่ถ้าสมมติค่าไหนยาวอย่างเช่น หนึ่ง เอ็กซ์ หก แอล บี นี้ก็คือมีไนโตรหนึ่งถังแล้วก็ความยาวของมันจะยาวมากยิ่งค่าด้านหลังเยอะไนโตรยิ่งยาวค่าด้านหลังน้อยไนโตรยิ่งสั้นประมาณนี้แล้วกันมามาพูดถึงอันแรกก่อน สอง เอ็กซ์ สอง แอล บี ระยะเวลาในการใช้อยู่ประมาณสองวินาทีก็คือไนโตรสั้นนั่นเองปริมาณเก็บเกจไนโตรชาร์จนะครับคือ ห้าพัน หน่วยคือเราต้อง drift drift นิดเดียวอ่ะได้เลย ห้าพัน หน่วยซ้อนทับกันได้สองไนโตรก็คือเราสามารถกด drift แล้วก็เก็บไนโตรได้สองถังอย่างเช่นโค้งข้างหน้านี้นะครับเห็นปะเนี่ยผมเก็บปุ๊บแล้วผมก็กดไนโตรไปสังเกตว่าผมยังเหลืออีกหนึ่งไนโตรสามารถซ้อนทับกันได้สองถังโคตรแจ่มทางตรงก็ถือว่าเก็บค่อนข้างง่ายนะดูดิเห็นปะแค่โค้งเดียวก็เต็มแล้วหนึ่งไนโตร ห้าพัน หน่วยนะครับสำหรับถังแรก สอง เอ็กซ์ สอง แอล บี โค้งตัว U นี่ชิวๆเลยครับยังไงก็เต็มนะหนึ่งโค้งสำหรับไนโตรถังแรกก็เหมาะสำหรับทุกด่านนะครับไปไปดูถังที่สองกัน ถังที่สองนะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ ห้า แอล บี ระยะเวลาการใช้งานนะครับจะอยู่ที่ประมาณสี่วิก็คือยาวกว่าแรกอ่ะหนึ่งเท่าตัวแต่การเก็บเกียร์นั้นเก็บค่อนข้างยากค่อนข้างเยอะนะครับต้องใช้ หมื่น หน่วยเลยแล้วก็ถังนี้ไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับก็คือใช้ได้แค่หนึ่งไนโตรพอ drift ได้หนึ่งไนโตรเสร็จปุ๊บเราไม่สามารถ drift เก็บเพิ่มได้นะต้องใช้ไนโตรนั้นก่อนถึงจะสามารถ drift เก็บใหม่ได้ แล้วก็เหมาะสำหรับด่านที่เป็นทางตรงยาวๆมากๆนะเว้ยแล้วมันจะมีด่านเฉพาะที่เหมาะกับไนโตรถังนี้นะครับก็คือด่านที่เป็นโค้งตัว U เยอะๆเพราะว่าเราจะสามารถ drift ได้เยอะก็คือ หมื่น หน่วยแป๊บเดียวเต็มพวกโค้งตัว U อ่ะแล้วเราจะสามารถใช้ไนโตรได้เร็วกว่าเดิมแต่เวลากดใช้ไนโตรเราต้องใช้ตรงที่มันทางยาวๆมากๆนะครับและข้อดีอีกหนึ่งอย่างของไนโตรที่มีปริมาณถังเยอะนะครับหรือเวลาเรา drift เก็บเนี่ยมันใช้เวลาโคตรนานในการเก็บกว่าจะเต็มคือเวลาเรากดใช้ไนโตรแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้ชาร์จ ultimate ขึ้นโคตรเร็วดูนะครับดูตรงนี้ดิ พอเต็มปุ๊บได้ ultimate เลย โอ้โหแล้วกด ultimate พุ่งยาว แต่ก็ต้องแลกมากับการ drift ที่ต้อง drift เก็บเกจปริมาณเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับถังที่ สาม สอง เอ็กซ์ สองจุดห้า แอล บี ถังนี้ก็จะสามารถซ้อนทับกันได้ สอง ถังนะครับ ระยะเวลาประมาณ สอง วิ แต่เหมือนมันจะยาวกว่าอันแรกนะครับ ประมาณ สอง วินิดๆ แต่คือไม่ห่างกันมาก แล้วก็ปริมาณเก็บเกจต้องเก็บ ห้าพัน หน่วยนะครับ ด่านที่เหมาะในเกมมันจะเขียนว่าทุกด่านนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเอาเป็นด่านที่มีทางตรงสั้นๆนะครับ แล้วก็โค้งตัว U เยอะๆ เพราะว่าเราจะสามารถ drift เก็บไนโตรได้ในโค้งเดียวเลย และก็ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของไนโตรที่มีปริมาณถังน้อยๆนะครับ เวลาออกตัวเนี่ยเราจะสามารถ drift ได้ไนโตรเร็วมากเห็นปะผมได้หนึ่งถังแล้ว แล้วดูโค้งนี้ได้อีกหนึ่งถัง เป็นไง แป๊บเดียวได้สองถังแล้วครับ สายออกตัวนี่ผมแนะนำว่าต้องเอาไนโตรที่มีปริมาณน้อยๆนะครับ น้อยๆประมาณนี้ประมาณ ห้าพัน หน่วย แต่ถ้า หนึ่งหมื่น หน่วยนี่เราต้อง drift เก็บเยอะมากเลยนะ ต่อมาครับถังนี้เป็นถังที่ผมโคตรชอบชอบมากที่สุดแล้ว หนึ่ง เอ็กซ์ หก แอล บี เป็นถังที่มีความยาวในการใช้นะครับ ประมาณ ห้า วินาที โอ้โห กดไนโตรครั้งเดียวคือพุ่งปี๊ดไปเลยสุดโค้ง ปริมาณเกจนะครับต้องเก็บให้ได้ หนึ่งหมื่น หน่วยนะ แล้วก็จะไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ ใช้ได้แค่หนึ่งไนโตรเหมาะกับด่านที่มีทางตรงยาวมากๆนะครับ หรือด่านที่มีโค้งตัว U เยอะๆ อย่างเช่นด่านนี้นะไฮเวย์เนี่ยที่เป็นรูปดาว แล้วก็ด่านเนี่ยครับ Golden Hand นะ เพราะว่าเวลาเรา drift เยอะๆไนโตรเราก็จะได้เต็มเร็ว แล้วเราก็จะสามารถกดในทางที่เป็นทางตรงแบบพุ่งยาวได้ เออ โคตรดีเลย แต่ข้อเสียก็จะเหมือน หนึ่ง เอ็กซ์ ห้า แอล บี เลยนะครับ คือมันจะต้อง drift ให้เยอะนิดนึงนะ สายออกตัวนี้ก็จะต้องยากหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้อง drift เยอะกว่าจะได้หนึ่งไนโตร แต่ข้อดีของมันคือมันจะสามารถทำให้เราได้ ulti ได้เร็วขึ้น กดแค่แบบ สามสี่ ครั้งอ่ะก็ได้แล้ว ถ้ามี อี ซี ยู นะ ได้เร็วกว่านั้นอีก ต่อมานะครับ ถังนี้เลย สาม เอ็กซ์ สอง แอล บี ขอบอกก่อนว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบถังนี้เท่าไหร่เลย เพราะว่าแม่งไนโตรโคตรสั้น มันสั้นเกิน แต่การเก็บชาร์จนะครับ ก็ถือว่าเก็บค่อนข้างง่าย หรือโคตรง่ายเลย คือแบบ drift ไม่ต้องถึงโค้งตัว U อะ drift แค่โค้งตัว L drift นิดเดียวคือแบบเต็มแล้ว และข้อดีของมันคือมันสามารถเก็บได้สูงสุด สาม ถังนะครับ ซ้อนทับกันได้ สาม ถังไนโตร ปริมาณเกจ สามพันสามร้อยสามสิบสาม หน่วย ระยะเวลาในการใช้นะครับก็อยู่ประมาณ สอง วิ หรือไม่ก็อาจจะน้อยกว่า สอง วินะ รู้สึกว่ามันสั้นมากเลยเหมาะกับด่านที่แบบยากๆนะครับ ยากแบบจัดๆเลย ทางตรงสั้นๆนะ ทางตรงยาวคือใช้อันนี้ไม่ได้เลย ห้ามใช้เด็ดขาด ใช้ด่านที่แบบเป็นโค้งเยอะๆเลยนะครับ และทุกคนสังเกตไหมครับ ผมเล่นมาจะ สามสิบ วิและ ulti ยังไม่ได้เลยเนี่ย เพิ่งมาได้วิที่ สามสิบเอ็ด คือแบบกว่าจะได้ ulti คือโคตรนาน ใครที่เป็นสาย support นะครับ บอกเลยว่าห้ามใช้อันนี้เด็ดขาด เด็ดขาดเลยนะเว้ย สาย racing อาจจะใช้ได้ในด่านที่แบบยากๆจริงๆ แต่สาย support คือเราต้องใช้ ulti บ่อยๆห้ามใช้ถังนี้เด็ดขาดนะครับ คือแบบกว่าจะได้ ulti คือโคตรยากโคตรนาน ต่อมาครับผมถังสุดท้าย สอง เอ็กซ์ สาม แอล บี ถังนี้จะเป็นถังที่ผมใช้บ่อยที่สุด เพราะว่ามันจะสามารถเก็บเกจไนโตรได้ค่อนข้างเร็วเลย คือผมจะใช้บ่อยคือ หนึ่ง เอ็กซ์ หก กับ สอง เอ็กซ์ สาม แอล บี หนึ่ง เอ็กซ์ หก คือมันจะไนโตรยาวแล้วก็ drift เก็บค่อนข้างยากแต่ถังนี้ drift เก็บง่ายระยะเวลาของไนโตรประมาณ สองจุดห้า วินะไม่ได้ยาวไม่ได้สั้นนะครับปริมาณการเก็บเกจที่จะได้หนึ่งไนโตรใช้ ห้าพัน หน่วยสามารถซ้อนทับกันได้สองไนโตรแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถใช้ได้ทุกแบบจริงๆไม่ว่าจะเป็นด่านกี่ดาวก็ตามคือสามารถใช้ได้หมดเลยข้อดีของไนโตรนี้นะครับ drift ต้นเกมง่ายได้ไนโตรเร็วเก็บชาร์จ ulti ได้ค่อนข้างเร็วอาจจะไม่ได้เร็วสู้ หนึ่ง เอ็กซ์ หก แอล บี แต่ผมก็ว่าถังนี้เก็บเร็วเหมือนกันสามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์เวลาเราแก้ปัญหาสมมติแบบเราชนเราจะ drift ให้ได้ไนโตรเร็วๆเนี่ยถ้าสมมติเราไปใช้ หนึ่ง เอ็กซ์ หก แอล บี นี่กว่าจะเก็บเกรดครบ หนึ่งหมื่น หน่วยคือแบบมันนาน สอง เอ็กซ์ สาม แอล บี คือ drift นิดเดียวก็ได้แหละมาครับผมเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูแล้วกันผมขอใช้ถังที่ผมชอบมากที่สุดแล้วกันก็จะกลายเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ หก แอล บี แล้วกันนะครับเพราะว่ามันสามารถเก็บ ulti ได้เร็วไงเออโอ้โหดูรถผมผมแบบใส่หน้าแมวด้วยเดี๋ยวให้โชว์เดี๋ยวโชว์ให้ดูเดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่มีแมวข้างบนหนึ่งตัวแล้วก็มีแมวข้างหน้าอีกหนึ่งตัวมงคลกับสมรสแล้วก็มีขวดนมตรงนี้ด้วยใครไม่รู้ว่ามงคลกับสมรสคืออะไรฝาก ไอ จี แมวผมหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> คือแมวผมเองนะสองตัวแล้วก็ตอนนี้มีรถใหม่มานะเว้ยอย่าลืมไปกดรับทำภารกิจกันละนี่นะโอ้โหรถเชี่ยอะไรวะเนี่ยหน้าตาแปลกประหลาดชิบหาย
A few moments later.
เจอห้องแล้วอุ้ยด่านนี้เหมาะไหมก็เหมาะอยู่นะเพราะว่าทางตรงค่อนข้างเยอะนะครับมี gtr ด้วยว่ะ
ผมจะเอารถ gtr
พ่อจะซื้อเบนซ์ให้แกนะ
เขาจะเอา gtr
แถมโรเล็กเรือนหนึ่งด้วย
อีกจะเอา gtr
เอาไงดีวะเปลี่ยนเปลี่ยนดีป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนดีไหมไม่เปลี่ยนเราตั้งหลักมั่นใจมาแล้วว่าเราจะเล่น หนึ่ง เอ็กซ์ หก แอล บี ออกตัวไปก่อนแล้วกันดูดิเห็นป่ะเห็นป่ะออกตัวมันก็จะแบบรีบเก็บหน้านิดนึงนะครับแต่ก็ได้อยู่เห็นป่ะโคตรมันเซียนอ่ะน้องน้องพี่พี่ไปขอแซงหน่อยแล้วกันโอ้โหโอ้โหชนชนแล้วมันแบบได้ยากกว่าเดิมเลยเนี่ยเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมแซงให้ดู จี ที gtr อะไรอ่ะไม่ได้ขนังมือหรอกนะดูดิในตัวยังยาวอยู่เลยวู้ค่อยใช้ค่อยใช้ค่อยใช้ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนผมไม่รีบผมไม่รีบครับผมไม่รีบผมไม่รีบไงก็ผมมันไม่รีบไงประเด็นอ่ะก็ผมมันไม่รีบไงมาดิตามมาให้ทันก็ผมไอ้ฉัตรบอกมันไม่รีบอุ้ยโอเคโอเคด่านนี้ยังไม่เซียนยังไม่เซียนยังไม่รู้ลายวิ่งเลยนะครับถ้าวิ่งมั่วๆขออภัยเลยแล้วกันอู้แต่ทางข้างหน้าทางตรงยาวอ่ะแต่ผมขอ drift ก่อนให้ได้หนึ่งในโตสวยชนไม่เป็นไรดูนะดูความยาวมันนะดูดิดูดิยาวปะเนี่ยยาวปะเนี่ยโอ้โหจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วขอ ulti อีกครั้งหนึ่งครับขอ ulti อีกครั้งหนึ่งสวย ulti ไป ulti ไป ulti ไปโอ้โหนี่ในแหลงวะเนี่ยทำไมมันชิวจัง จี ที อง gtr อะไรวะฮะสู้ EXCALIBUR ผมว่าเปล่า โหดจริงไม่ติงนางชักกระโปกลิงอะไรอะคาราวะหนึ่งสองไง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมแค่อยากจะมาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับไนโตรข้อสำคัญอีกอย่างนะครับถ้าสมมุติเราอยากให้เก็บได้ไนโตรเร็วๆนะเก็บชาร์จเร็วๆไม่ว่าจะใช้แบบถังไหนก็ตามแต่ให้เราเลือก อี ซี ยู ที่มันจะสามารถเก็บได้เร็วเลยมันจะเขียนว่าไนโตรชาร์จนะครับแล้วก็การเลือกใช้ไนโตรแต่ละถังเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับด่านแล้วก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะเว้ยคนบางคนอาจจะบอกว่า สอง เอ็กซ์ สาม แม่งดีกว่าว่ะบางคนจะบอกว่า หนึ่ง เอ็กซ์ หก แม่งดีกว่ายังไงก็ลองเอาไปปรับใช้เข้ากับตัวเองแล้วก็ด่านที่เราเล่นด้วยละกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe และลืมกดกระดิ่งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อืมขอขอบคุณน้องออมเล็ตด้วยอีกรอบหนึ่ง